ผู้สิ้นสังงยอดในพบมนุษย์ในยะที่สองพิขุทั้งหลายพิขุบริษัทนี้ไม่เหลวไหลเลยพิขุทั้งหลายพิขุบริษัทนี้ไม่เหลวแหลกเลยพิขุบริษัทนี้ตั้งอยู่แล้วในธรรมที่เป็นสาระล้วนพิขูทั้งหลายบริษัทเช่นใดมีลักษณะเป็นผู้ควรแก่ของคำนับควรแก่ของต้อนรับควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทําอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าหมู่พิกขุนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้นพิกขุบริษัทนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้นพิขุทั้งหลายบริษัทเช่นใดมีลักษณะที่ทานอันบุคคลให้น้อยแต่กลับมีผลมากทานที่ให้มากก็มีผลมากทวียิ่งขึ้นหมู่พิขุนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้น ภิกุบริษัทนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้นภิกุทั้งหลายบริษัทเช่นใดมีลักษณะยากที่ชาวโลกจะได้เห็นหมู่ภิกุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้นภิกุบริษัทนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้นภิกขุทั้งหลายบริษัทเช่นใดมีลักษณะที่ควรจะไปดูไปเห็นแม้จะต้องเดินสิ้นหนทางนับด้วยยอด ถึงกับต้องเอาหออเสบียงไปด้วยก็ตามหมู่พิขุนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้นพิขุบริษัทนี้ก็มีลักษณะเช่นนั้นพิขุทั้งหลายในหมู่พิขุนี้มีพวกพิขุซึ่งเป็นอารหันผู้สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรมัจรร์แล้วมีกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วมีภาระปลงลงได้แล้วมีประโยชน์ของตนเองบรรลุแล้วโดยลำดับ มีสังโยชน์ในภพสิ้นแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้ทั่วถึงโดยชอบพวกพิขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่พิขุนี้พิขุทั้งหลายในหมู่พิขุนี้มีพวกพิขุซึ่งสิ้นโอรัมพาคียะสังโยชน์ห้าเป็นโอปปาติกะแล้วจากปรินิพานในที่นั้นไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาพวกพิกุแม้เห็นปานนี้ ก็มีอยู่ในหมู่พิกุนี้พิกุทั้งหลายในหมู่พิกุนี้มีพวกพิกุซึ่งสิ้นสั่งยศสามและมีความเบาบางไปของราคะโทสะโมหะเป็นสกทาคามีมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้นแล้วจากกระทำที่สุดแห่งทุกได้พวกพิกุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่พิกุนี้พิกุทั้งหลาย ในหมู่พิกุนี้มีพวกพิกุซึ่งสิ้นสั่งโยธสามเป็นโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพานจักตัดสรู้ได้ในการเบื้องหน้าพวกพิกุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่พิกุนี้พิกุทั้งหลายในหมู่พิกุนี้มีพวกพิกุซึ่งประกอบความเพียรเป็นเครื่องต้องทำเนือง ในการอบรมสติประทาน 4, สี่สัมับประธานสอิทธิบาทสีอินทรีย์ห้าทละหโพชฌงเจ็อริยมัคมีองค์8เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอสุภะอนิจจสัญญาและอาณาปานสติพวกพิกุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่พิกุนี้